ในฐานะครู ถ้อยคำที่เราใช้เวลาให้ฟีดแบ็กเนี่ยมีพลังมากเลยนะครับ มันสามารถสร้างหรือทำลายความมั่นใจของผู้เรียนได้เลย วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า ศิลปะของการให้ข้อเสนอแนะที่ช่วยให้ผู้เรียนเติบโตได้จริง ๆ เนี่ยมันเป็นยังไง เอาล่ะ ก่อนจะไปกันต่อ อยากให้ลองตอบคำถามนี้ในใจกันดู ว่าการให้ฟีดแบ็กเนี่ย มันคือการจับผิด หรือว่าเป็นการสนทนา เพราะเชื่อไหมว่าแค่คำตอบของคำถามนี้ข้อเดียว มันกำหนดทิศทางและผลลัพธ์ของทุกอย่างได้เลย โอเค มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เราจะมาลองปรับมุมมองกันสักหน่อย จากที่เคยคิดว่าการตรวจงาน การให้ฟีดแบ็กมันเป็นแค่หน้าที่ที่ต้องทำ ลองมองมันใหม่ ให้เป็นเหมือนงานศิลปะแขนงหนึ่ง ที่ต้องใช้ทั้งความรู้และหัวใจในการสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ ของศิลปะการให้ฟีดแบ็กก็คือการมองให้ลึกลงไปว่างานเขียนทุกชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนกระดาษนะ แต่มันคือร่องรอย คือหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นเข้าไปถึงกระบวนการคิด ความเข้าใจ แล้วก็ความพยายามทั้งหมดของผู้เรียนคนนั้น พอคิดแบบนี้แล้วจะเห็นเลยว่าฟีดแบ็กของเรามีพลังมากจริง ๆ นะ มันอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางที่ช่วยให้เด็กๆก้าวต่อไปได้ หรือในทางกลับกัน มันก็อาจจะกลายเป็นกำแพงหนาๆที่ไปกั้นทั้งหัวใจและความมั่นใจในการเรียนรู้ของเขาได้เลย ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าฟีดแบ็กมันคือศิลปะคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรคือปรัชญาเบื้องหลัง ที่จะเปลี่ยนคำแนะนำธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นเครื่องมือพัฒนาผู้เรียนที่มันทรงพลังขึ้นมาได้ล่ะ แนวคิดหลักที่ว่านี้ก็คือการประเมินเพื่อพัฒนาหรือที่เราคุ้นกันในชื่อ formative assessment นั่นเอง ซึ่งมันต่างจากการประเมินเพื่อตัดเกรดแบบคนละเรื่องเลยนะ เพราะเป้าหมายของมันไม่ใช่การให้คะแนน แต่คือการให้ข้อมูลให้ feedback เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเขาเห็นภาพชัดๆ ว่าก้าวต่อไปของตัวเองน่ะคืออะไร ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะ มันคือการเปลี่ยนบทบาทของครูไปเลย จากเดิมที่เป็นเหมือนผู้พิพากษา คอยตัดสินว่างานชิ้นนี้ถูกหรือผิด ได้กี่คะแนน มาเป็นเหมือนโค้ชที่คอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆ แล้วก็ร่วมเดินทางไปบนเส้นทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เอาล่ะ พอเข้าใจปรัชญาแล้วคำถามคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไง ในส่วนถัดไปนี้เราจะมาลงลึกกันถึง สาม หลักการสำคัญ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราสามารถให้ฟีดแบ็กได้อย่างสร้างสรรค์ หลักการ สาม ข้อที่ว่าเนี่ยสรุปง่ายๆ เลยก็คือข้อแรก การค้ำยันทางปัญญา หรือก็คือการให้ความช่วยเหลือที่มันพอเหมาะพอดีกับระดับของเด็กแต่ละคน ไม่มากไปไม่น้อยไป ข้อ สอง การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ ใช้คำพูดที่มันบวกชัดเจนแล้วก็ชี้เห็นเลยว่าจะพัฒนาต่อยังไง และก็สุดท้ายคือการส่งเสริม growth mindset ทำให้ผู้เรียนเชื่อว่าความเก่งความสามารถเนี่ยมันสร้างกันได้ผ่านความพยายาม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าว่า หลักการที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีชีวิตขึ้นมาได้ยังไง ผ่านถ้อยคำง่าย ๆ ที่ครูเลือกใช้ ลองดูเคสของน้ำฝนที่เขียนเรียงความมายาวมาก แต่เนื้อหายังสับสนอยู่ แทนที่เราจะขีดแดงเต็มไปหมด ครูอาจจะเริ่มด้วยการชมก่อนว่า ครูเห็นว่าเธอพยายามเล่าเรื่องได้ละเอียดมากเลยนะ แล้วค่อยๆ ชวนว่า ลองช่วยครูปรับประโยคนี้ให้สั้นลงอีกนิด จะทำให้เรื่องน่าอ่านขึ้นเยอะเลย เห็นไหมว่ามันต่างกันมาก แค่นี้เด็กก็รู้สึกแล้วว่างานของเขามีค่า และการแก้คือการต่อยอด ไม่ใช่การแก้สิ่งที่ผิด หรืออย่างเคสของต้นกล้าที่ส่งรายงานมายังไม่สมบูรณ์ แทนที่จะบอกว่าทำไมทำมาไม่ครบ ลองเปลี่ยนเป็น แนวคิดหลักชัดเจนดีมากเลย ถ้าเพิ่มตัวอย่างอีกสักหนึ่งกรณีนะ ผู้อ่านจะเข้าใจความคิดของเธอมากขึ้นไปอีก feedback แบบนี้มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากการแก้สิ่งที่ขาดไปการเสริมสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป และที่สำคัญ อย่าลืมว่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคการเขียนคอมเมนต์ แต่มันคือการสร้างปฏิสัมพันธ์ คือการสร้างความสัมพันธ์ และความไว้วางใจระหว่างครูกับนักเรียน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้เลย โดยเฉพาะกับเด็กที่ขาดความมั่นใจอย่างภาคิน การบอกเขาว่าการเลือกประเด็นของเธอดีมากเลย ครูเห็นพัฒนาการจากงานครั้งก่อนชัดเจนเลยนะคำพูดแบบเนี้ยมันทรงพลังมาก เพราะมันไม่ได้ชมลอยๆ แต่เป็นการชมที่เฉพาะเจาะจง และเน้นไปที่พัฒนาการ ซึ่งนี่แหละคือการสร้าง growth mindset ที่ดีที่สุดทำให้เขาเห็นว่าความสามารถมันพัฒนาได้จริง ๆ มาถึงตรงนี้คงจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม ว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นั้น มันให้คุณค่าที่ไปไกลกว่าแค่คะแนนสอบในกระดาษมากเลย เพราะ feedback ที่ดีเนี่ยมันเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ มันเปลี่ยนความลังเลให้กลายเป็นความกล้าที่จะลองใหม่ และที่สำคัญที่สุด มันเปลี่ยนงานที่ได้รับมอบหมายธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสะพานที่เชื่อมไปสู่การเติบโตทั้งทางความคิด และจิตใจของผู้เรียนเลยทีเดียว และยังสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยในห้องเรียนด้วย ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในฐานะคนที่เป็นครู ถ้อยคำของเราจะสร้างกำแพงหรือจะสร้างสะพาน เพราะทุกตัวอักษรที่เราเขียนลงไป มันคือทางเลือกที่มีพลังในการหล่อหลอมอนาคต ความมั่นใจ และความรักในการเรียนรู้ของเด็กคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเลยคำถามมันจึงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะให้ feedback ยังไง แต่อยู่ที่ว่าเราอยากจะสร้างผู้เรียนแบบไหนให้เติบโตขึ้นมา